อาร์มี่ไทยสาวก 7 หนุ่มบอยแบนด์ระดับโลกวง BTS เตรียมฟินเลยจ้า เพราะนิทรรศการสุดล้ำแห่งปีของทั้ง 7 หนุ่มบุกมาเมืองไทยแล้วกับ The Fact Music Awards Exhibition B Star Words BTS Singing the Stars ที่จะให้แฟนๆ หนุ่มๆ BTS ได้สัมผัสตัวตนของ 7 หนุ่มมากขึ้น กับ 7 โซนหรือ 7 โลกที่ถูกออกแบบตามคาแรคเตอร์ที่แตกต่างของหนุ่มๆวง BTS แต่ละคน ยังไม่หมดเพราะแฟนๆ จะได้ชมมินิคอนเสิร์ตของ 7 หนุ่มเสมือนเกาะขอบเวทีแถวหน้าดูโชว์ของหนุ่มๆผ่านแว่น VR อีกด้วย ซึ่งงานนี้นะคะพระเอกลูกครึ่งสุดฮอตลุคอิชิคาวะที่เป็นหนึ่งในอาร์มี่ก็มาร่วมแชร์ความประทับใจที่มีต่อวง BTS และเรื่องราวของ K-POP ที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเขาอีกด้วย นี่แค่น้ำจิ้มนะ ใครที่เป็นสาวกของหนุ่มๆ BTS ตัวจริง เห็นทีไม่ควรพลาดแล้วละจ้า